ก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่รักสุขภาพทุกคนค่ะ ก็ขอให้แบบ keep up routine แบบนี้นะคะ ตบมือให้ทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ต่อแล้วก็มารอเจอน้องเกลนะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
ขอเสียงให้กับพี่ชมพู่ด้วยนะครับเกลครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เกลอยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหม
อ่า อยากเล่นอีกเหรออ่ะเดี๋ยวพูดกับพี่ๆแฟนๆหน่อยไหม เดี๋ยว
โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกัน
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ชมแล้วก็น้องเกลอยู่บนเวทีต่อกันได้เลยนะครับแล้วก็
อ่ะน้องเกล เรียนเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวเราเล่นเกมถ่ายรูปกันดีกว่า เราจะมาโพสท่าต่างๆกันนะคะน้องเกล
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารด้วยนะครับ Up next we're gonna have the
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพที่น่าประทับใจในวันนี้นะคะ ผู้บริหารของ Coway Thailand นะคะ โอเคค่ะ ทุกท่านด้านบนเวทีนะคะ อยู่ใกล้ๆกันแบบอบอุ่นในวันนี้เลยนะคะ อยู่กับพี่ๆนักวิ่งอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ Look at the camera in the middle.
กล้องไหนสามารถยกมือได้นะครับ จะได้เอ่อมองไปในทางเดียว
ข้าวแล้วด้วยตอนนี้
ใช่ เพราะว่าตื่นมาด้วยความที่เช้าจัดก็ยังไม่ได้
ค่ะ
นมก็ยังแบบว่าไม่หมดขวดดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้เริ่มหิวละ
เริ่มหิวแล้ว น้องเกลขาอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อย กินอะไรคะลูก ไข่เจียวกับข้าวไข่เจียวกับข้าวโอ้เก่งจังเลย
อ่า แต่ enjoy เนาะพี่ชมตอนเห็นครูดาวข้างบนเห็นแบบ
ใช่เขาก็ตื่นเต้นแหละแบบถ้างานแบบมีมาสคอตนะ
เออ
มีดนตรี
ค่ะ
มีคนมา cheer up เยอะๆ แล้วมีเล่นเกมนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเขาก็
ก็ม่วนใช่ไหม
เออเขาก็ตื่นเต้น
น้องเกลน้องเกลอ๋อกินข้าวกัน
อ้าว เติมพลัง
วันนี้สนุกไหมคะ
อ่า
สนุก น้องน้องเกลอยากวิ่งเหรอลูก
แมงวัน
น้องเกลอยากวิ่งด้วยเหรอคะวันนี้
น้องเกลจะวิ่งกี่กิโลคะ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
โอเค งั้นขอขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งนะคะเห็นภาพ moment ที่ทุกคนประทับใจมากๆเลยที่ที่ที่แม่ชมกอดให้กำลังใจพระองค์หญิง
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ moment นั้นเป็นยังไงบ้าง
เออ จริงๆ จะเล่ายังไงดี คือมีโอกาสได้เอ่อได้ไปเข้าเฝ้าที่หลังเวที
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องหมูเหรอลูก
ค่ะ ก็ เอ่อ
น้ำโคเวนี่แหละ ชื่อโคเวชัดแจ๋วเลยค่ะ
ค่ะ ก็ มันก็หลากหลายความรู้สึกแหละค่ะเพราะว่ามันแบบมันรู้สึกว่าตรงนั้นมันมันมัน เนาะคงไม่ต้องบรรยายว่ามันมันมันมีหลากหลายความรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าก็ตื้นตันใน พระเมตตา
ณตอนนั้นได้มีอะไรได้พูดอะไรกับพระองค์หญิงไหม
ก็ เออก็แค่บอกว่าเอ่อ congratulation กับกับกับโชว์
อ่า
กับงาน ค่ะเพราะว่าก็เอ่อ collection ก็ก็ก็สวยเหมือนกันนะคะก็ประสบความสำเร็จก็ คือชมพูดไม่เก่ง
ค่ะ
อ่าพูดไม่เก่งแล้วก็เอ่อ ราชาศัพท์อะไรเงี้ยเราก็กลัวเราพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็พูดน้อยๆอ่ะแต่ว่าข้างในมันก็มันนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกมันหลากหลายในความรู้สึกนะคะแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดว่าคุณหญิงจะจะเมตตาขนาดนั้นอ่า
แล้วก็ถึงก็คือโผล่เข้ากอดเลยเหมือนกั่น
ใช ใช่ค่ะก็ ตามนั้นเลยตามตามหน้าตามหน้าที่ออก
ภาพที่เห็น อันนั้นคือตอนนั้นเราพอ มันความรู้สึกมันตื้นตันขึ้นมาค่ะ
เอาจริงๆอะชมอะไม่ได้รู้ตัวนะว่าว่า
ค่ะ
หน้าเราเป็นแบบนั้น
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาเห็นรูปอีกอุ้ย แบบว่ามันมันจริงๆมันเป็นช่วงเวลาแค่แบบว่าเสี้ยววินาทีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ เราก็คิดว่าเราก็เดี๋ยวนี้ก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่กีฬาวิ่งด้วยนะมันก็มีกีฬาหลายๆอย่างที่ตอนนี้แบบว่าเออมันมันแบบมันบูมแล้วก็แล้วก็คน หันมา สนใจสุขภาพหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นแต่ว่านั่นแหละกีฬาวิ่งมันก็เป็นกีฬาอะไรที่แบบว่า เหมือนมันเริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะมันแบบว่าไม่ได้ คือ เริ่มต้นแบบไม่ต้องไม่ต้องมีเขาเรียกอะไรไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ค่ะ
นะคะแค่แบบว่าเออบริหารเวลาจัดการเวลาตื่นเช้าหน่อยอะไรเงี้ยออกมาใครๆก็ทำได้
วันนี้กิจกรรมเจ๊เขาจอยไหมคะบนเวที
สนุกสนุกแต่จริงๆคือนางอยากวิ่ง
อ๋อนั่งอยาก
นะคะใช่นางอยากวิ่งแต่ว่า มันต้องตื่นมันก่อนใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อเช้ามีงอแงไหมคะต้องตื่นเช้ามีงอแงบ้างไหม
เอ่อ เมื่อเช้าก็ก็ไม่แต่ว่าก็มี ก็เมื่อเช้าก็คือจะตื่นก่อนเวลาเขานิดนึงอ่าก็จะมีงัดออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มานอนต่อบนรถอะไรเงี้ย
แสดงว่าเวลาใกล้เคียงกับตอนปลุกไปโรงเรียนไหมคะ
ก็จริงๆห่างแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ๋อ แสดงว่างานเช้าเจ๊เขาก็โอเคใช่ไหมคะถ้าเกิดว่า
เออถ้าไม่ได้เป็นตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคค่ะแต่ว่าก็ปกติที่ที่รับงานก็เอ่อ
ต้องรับ อ่า
ลูกค้าก็จะเข้าใจเงื่อนไขของน้องว่าว่าจะได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยเด็กอะเขาตื่นเช้ากว่าเราอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเขาจะแบตเขาจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวใช่ สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยก็เต็มที่ละแบบ อ่าทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะยืนถนัดไหมลูก
ยืนได้ไหมคะ
ยืนได้ไหม
อะไรนะคะ อยากกินไข่เจียวป่ะลูก ป้าเจี๊ยบมาตรงนี้ไหมไข่เจียว
นั่งเลย
ป้าเจี๊ยบ
มาค่ะป้าเจี๊ยบมัน
เจ๊จังเลย
เกลจะกินไข่เจียว
เจียวป้าเจี๊ยบ กินข้าวแล้ว
ป้าเจี๊ยบ เกลจะกินไข่เอามาค่ะคุณไอซ์นมจะหกแล้วค่ะ
งั้นไปเนาะ
จ้า
อ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงาน Coway Run สองพันยี่สิบห้าค่ะแม่ชมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะแต่ไม่ได้รันด้วยนะคะ
เติมแล้ว
ไม่ได้รัน
<laughs> ขออภัยจริงๆค่ะก็เอ่อก็ดีใจค่ะที่เห็นคนไทยรักสุขภาพเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ก็การวิ่งก็แบบว่า ฮิตมากๆนะคะค่ะก็โคเวก็เป็นส่วนเล็กๆในการสนับสนุนเนาะแล้วก็อยากเห็นคนไทยแบบสุขภาพดี
ก็เห็นว่ากิจกรรมนี้นอกจากเรื่องสุขภาพแล้วยังรายได้จากการขายบัตรยังทำการกุศลต่อด้วยนะคะอืม
ต้อง ก็ได้ได้ทั้งเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เอ่อได้บุญต่อ
คุณแม่ไม่ได้วิ่งด้วยเมื่อเช้ามาให้กำลังใจทุกคนหรือเปล่าคะในงาน
คือถ้าวิ่งเนี่ยก็คือจะต้อง ตื่นเร็วไปอีก แล้วก็น้องก็จะตื่นตาม
ค่ะ
ใช่ ก็ แล้วพอดีช่วงนี้น้องสองสามวันติดๆเลย ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยตื่นแล้วก็งัดแล้วก็ พากันมาเลย
ไม่ได้มีงอแงใช่ไหม
ก็เหมือนว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงเวลาตื่นเขาพอดีอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเวลาไปโรงเรียน
แล้วก็แล้วก็พอมาก็ สนุกแหละตื่นเต้นเจอคนเยอะเล่นเกมอะไรเงี้ย
อย่างบรรยากาศแบบนี้ค่ะเราเห็นคนมาร่วมงานเยอะมากเลยมาวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแม่ชมรู้สึกไงบ้างว่าแบบ คนแบบใส่ใจสุขภาพอะไร
ชมว่ามันก็